สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ครับมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่ 21 นะครับ กุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับลาวสตาร์ก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับมาชมกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลาวสตาร์เด่น1 2 3นะครับเด่น2 3คู่กับ6 7 8 9 0นะครับเดี๋ยวมาเลือกอีกทีหนึ่งนะ เอาที่1ก่อนนะครับ1 6 1 7 1 8 1 9 1 0 1 6 1 7 1 8 1 9 1 0นะครับ 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0ไปกลับด้วยนะครับส่วน3ก็เหมือนกันนะครับ3คู่กับ6 7 8นะครับเน้นตรงนี้นะส่วนชุดวินก็6 7 8 9แล้วก็1 2นะครับ1 2นะครับวินนะ ชุดวินนะครับวินนะครับตามนี้นะครับ เราก็มาดูที่ขานี้1กับ2นะครับเน้นนะส่วน3เป็นตัวรองนะครับคู่ของเขาก็ตามนี้นะครับ เราเน้นที่1นะครับฟันธงที่1ว่างั้นเถอะนะ แล้วเราก็มาเลือกเอานะครับอันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินนะ คราวนี้เราก็มาเลือกเอานะครับว่า เอาตัวไหนชุดไหนนะครับเราฟันธงที่1นะครับ เราฟันธงที่1แล้วก็ดูที่สาย1นะครับ อันนี้นะครับ1 1ตรงนี้นะครับ1ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราเน้นที่6 7 8นะนี่นะครับ6 7 8นะ6 7 8ก็1 6 1 7 1 8ถ้า3มาก็3 6 3 7 3 8นะครับ ตัวรองก็คือ วินก็คือตามนี้นะครับ เน้นที่1นะ1นะครับ ตัวรองคือ2นะครับตามนี้เลยนะครับ รูดวิ่งที่1เป็นหลักนะครับ2เป็นรองนะครับตามนี้นะครับ ครับ 1 2 3คู่กับ6 7 8นะครับตามนี้นะครับ1 2 3คู่กับ6 7 8จับคู่กันนะครับราวๆนี้นะครับส่วนสายรูดก็รูดวิ่งที่1นะครับ1กับ2นะครับ3ใครชอบก็จัดไปครับตามนี้นะครับแต่เน้นตรงนี้ว่างั้นเถอะนะครับลาวสตาร์นะครับออกบ่าย 3:45 ทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับสวัสดีครับ